Va?
โอ้
<laughs>
ทุกคนคะมื้อนี้จะพาอ่า ไปเที่ยวในเมืองนะคะ ทุกคนพยาก็จะไปซื้อยา แล้วข่อยก็จะไปซื้อ อ่าของเล็กๆน้อยๆน้ำนะคะ
Nej, det går fixing food and uh, go
ของ ที่ร้านค้าข่อยบ่มีนั่นแหละค่ะทุกคน
go for go sauna and they go to the pub and
อื ม
you need that.
บ่ได้เข้าในเมืองตั้งแต่อ่าคริสต์มาสนะคะทุกคน
Oh, we must have money here.
ครั้งล่าสุด ก็คือหลังคริสต์มาสนั่นแหละค่ะที่เข้าในเมือง
So we must have a plånbok and yeah, the key.
อืม แฮ่ฮันนี่
Nej. No, it's not easy.
เออ
It's very little.
เออ โอเค
Uh, okay, Sawadee Cup F C. Now we go to the town,
อืม
small town in Sweden.
ไปค่ะทุกคนเฮา
Because I come from capital city, it's not so big.
เออโอเค ไปเมืองเล็กๆในสวีเดนเลยค่ะทุกคนข้ามมาก็เป็นเมืองใหญ่อยู่นะคะ เพียงแต่ว่าเวลาไปก็จะไปแต่ที่สถานที่เดียวที่รู้จักนะคะไม่ได้ไป Vi måste uh, skotta.
See, why it comes snow hela tiden? I make shit for my head.
Yeah.
I don't believe it.
หิมะยังตกลิ้นๆหน่อยๆนะคะทุกคน แต่ว่าก็ต้องไปเพราะว่าจะไปเอายานะคะ
Måste ta den till fönstret på bilen.
อ๋อยอแคนน่ะเยอะประเดี๋ยวแน่ต้องไปอ่ากวาดหิมะออกจากรถก่อนนะคะ ซอยพญายก่อน แล้วเมื่อวันที่สิบสี่พ่อใหญ่ก็จะไปพบหมอเกี่ยวกับหัวเข่านะคะ แต่ว่าเมื่อนี้นะเราไปเอายาอ่าชนิดหนึ่งอีกเกี่ยวกับอ่าคออ่าหลัง I gonna อ่าค่ะทุกคนเบิ่งเบิ่งพ่อใหญ่ล้อย่างแล้วค่ะอ่ารถกวาดหิมะ Then is uh, easy honey this one.
You cannot take this also. Det är jättefina vajkörare.
เข้าเมืองกันค่ะทุกคนพ่อใหญ่ว่าก่อนคริสต์มาสนะคะครั้งสุดท้ายที่เข้าในเมือง
What Christmas?
จะเข้าจะเดือนกว่านะคะที่บ่ได้ไป
What is it there? <laughs>
They find something ข้างฟ้า
What sand? Sten kanske? Sand.
ทุกคนเห็นน่ะนกบ่ค่ะบ่เป็นนกเด้อค่ะนั่นห่านพู้นน่ะค่ะเต็มอยู่
Kitty vi vill gå in i kängkarl.
ในอ่าเมืองก็หิมะเริ่มจะละลายแล้วค่ะ ตอนนี้นะหนึ่งองศานะคะ
Here det blir very. Nej.
อืม
Jag ska mata fåglar.
อืม <laughs> เบิ่งค่ะนกค่ะทุกคน นกเป็ดนะ คะ
I never do before.
Ja.
But now it's only H M and uh, we must have some bread with
อืม อืม เห็นชัด
Ja, Bosse här, why not you? You sit there.
Det det du på sommar.
Över sommaren, you can drive in all, all year. Jag förstår inte. Ja, det. Ja. Så. Okej, jag
รถหลายหลายค่ะทุกคน ทุกคนข่อยฟ้าวเข้าห้องน้ำก่อน <laughs> พ่อใหญ่บอกว่า เธอไปก่อนเข้าห้องน้ำว่าซั่นค่ะ ห้องน้ำอยู่ข้างบนค่ะทุกคน ตอนนี้ก็เข้าห้องน้ำเสร็จแล้วมาหาช้อปปิ้งกันนะคะทุกคน นี่เลยค่ะทุกคนร้านนี้เลย วันนี้จะมาเลือกซื้อน้ำหอมนะคะ แต่ข้างในคนเยอะนะคะทุกคน คนมื้อนี้ข่อยมาหา อ่าซื้อน้ำหอมนะคะ ก็จะลองเบิ่งน้ำหอมของใหม่นะคะทุกคน นั่นแหละค่ะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น อ่า ผลิตภัณฑ์บำรุงหน้า แต่ว่ามื้อนี้ข่อยโฟกัสที่น้ำหอมนะคะทุกคน นะคะ ตอนนี้ก็ได้น้ำหอมสองชนิดนะคะ เอาไปสองกลิ่นนะคะ เอาไปทดลองใช้ก่อนว่า อ่า จะเป็นจั่งใด คันซั้นก็จะใช้ต่อไปนะคะ แต่ก่อนก็จะใช้ของ Dior นะคะ มื้อนี้ก็เลยมา อ่า ลองอั่นกลิ่นใหม่ก่อน <laughs> รถข้างนอกหลายหลาย แต่ว่าข้างในคนบ่หลายดอกค่ะ พ่อใหญ่ฝรั่งเลามีเพื่อนนั่งจิบกาแฟคุยกันนะคะ
Men det är bara för att du ligger och lyssnar. Det där jag släkt för att hålla min gamla familj bakåt. Ända till fjortonhundrafemtio. Men jag
นั่งจิบกาแฟค่ะทุกคน ตอนนี้ก็ซื้อยาซื้อหยังเรียบร้อยแล้วนะคะ
Mm.
ทุกคนนี่น้ำหอมที่ข่อยซื้อไปทดลองนะคะ ข่อยก็ซื้อขวดน้อยสองกลิ่นนะคะ ทุกคน แล้วก็อันนี้ด้วยนะคะ
Allting kan du läsa på Google, så du behöver ingen doktor.
ตอนนี้พ่อใหญ่ฝรั่งก็ได้ยาแล้วนะคะ ทุกคน ข่อยก็ซื้อ อ่า ของใช้ของข่อยเล็กๆน้อยๆนะคะ ก็ อ่า ซื้อน้ำหอม ซื้อยางมัดผม แล้วก็
Nej, förut var när jag var liten, då skulle man vara hundra plus ålder.
อ่า ซื้อ เสื้อ สเวตเตอร์ตัวหนึ่งนะคะ ทุกคนลด ราคา
Hade vänner för mig. Det är ju därför de inte hade något silver.
นะคะ สีแดง <laughs> เดี๋ยวให้ทุก
Men idag då, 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 då göder vi ju Aster och alla de
คนเบิ่งก่อน ตอนแรกบ่ได้ตั้งใจว่าจะซื้อเสื้อผ้าหรอกค่ะแต่ว่าเห็นมันลดราคานะคะ
chefer måste ha femma.
ก็เลยซื้อ
Fem med medicin. Och så får Johanna åka på kurs i Schweiz.
เพราะว่าสีแดงนะ
Och
สีแดงนะ มันใส่
jag kompis som läkare,
ได้สวยโดนนะ คะทุกคน
han berättade det. Han gör så.
นั่นแหละ
Men
บ่แพงดอกค่ะตัวละสองร้อย
de är ju bara glada vi sitter och dricker kaffe.
ก็ แพงอยู่สำหรับ สำหรับ ข่อยแต่ว่า
Det är tio år mellan oss, men vi dricker kaffe och sitter så.
ถ้าบ่ซื้อ มันก็บ่ได้ <laughs> นะคะทุกคน
Nej.
ไปค่ะทุกคนเรากลับบ้านกันนะคะ
For till november.
กลับบ้านไปกินข้าวกันค่ะทุกคนหิวข้าวแล้ว
Det var jättekallt ute, man kan inte gå någonstans och äta eller fika eller något.
อ๋อ อืม
Nej, det kommer.
หนาวหนาวค่ะทุกคน แต่ว่าคนก็ก็เยอะรถเต็มอยู่นะคะ เขาเข้าไปข้างในในในตัวเมืองนะคะ หิวข้าวค่ะทุกคนมื้อนี้ข้อยกินแต่ต้มข้าวโอ๊ตสองช้อนนะคะต้มแล้วมันก็ได้ประมาณอ่าครึ่งถ้วยบ่ได้หลาย แต่พ่อใหญ่น่ะเลากินอ่าไข่ดาวนะคะ
På knäna. He's not thinking of the rules. Också. See, de måste skotta. Don't take away this, I don't care.
โอเค หิมะก็ยังเยอะเหมือนเดิมละค่ะทุกคนปะค่ะมื้อนี้ข้อยเป็นหิวข้าวทุกคนเบิ่งอาหารข่อยด้วยค่ะตำแตงน่องไก่นะคะ แล้วก็อาหารมื้อวานนี่นะคะพ่อใหญ่เรากินไข่ดาวกับเบคอนกับข้าว <laughs> ทุกคนตอนนี้หิวข้าวแห้งก็กินข้าวก่อนนะคะเราจึงค่อยคุยกันนะคะ
Ja.
อืม
Vila näsan.
โอเค you can go vila.
Okay, you can ska du äta, prata.
Ja, jag äta. I just början.
Jättebra.
Ja. Mm. Trött?
Sawadee cup. F C. Mm, si, börjar snöa nu.
Mm, okej, ni går vila.
Mm. Cup go cup, Nana for food.
Varsågod, varsågod.
Sawadee cup, F C. Hej då.
<laughs> Okej, ni går sova, gå vila.
Det är sova.
Jag ska äta. Mm. Så.
Ja, si, börjar snöa.
Mm.
Eller regna.
ค่ะ ตอนนี้ก็กินข้าวอิ่มแล้วนะคะ แล้วมื้อนี้ข่อยก็พาทุกคนน่ะไปอ่าเที่ยวในเมือง อ่าไปชมบรรยากาศในเมืองอากาศก็หนาวเหมือนกันนะคะ แต่ว่าหิมะในเมืองก็จะกำลังละลายนะคะ แต่อยู่บ้านนอกนะยังยังอ่าบ่มีทีท่าว่าจะละลายนะคะ แต่ว่าถ้ามื้ออื่นนะคะ ทุกคนคันฝนตกรินมา แป๊บเดียวก็หายนะคะ ทุกคนนั่นแหละ ค่ะมื้อนี้ก็อาจจะขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้มาดามบ้านนอกกับพ่อใหญ่ฝรั่งนะคะ ก่อนจะจากกันขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญ บุญรักษาเทวดาคุ้มครอง สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกคนนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย